กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้เอเลี่ยนจะมาแนะนำวิธีการขึ้นไปเอาชิ้นส่วนกล่องจูนที่ห้าของประเทศ Again City นะครับซึ่งจะมีทางลัดและเทคนิคต่างๆมาบอกด้วยนะครับ ไป งั้นเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับผมไป ซึ่งวิธีการขึ้นไปเอา ชิ้นส่วนกล่องจูนที่ห้านะครับก็จะต้องขึ้นไปบนเกาะลอยฟ้าจะซึ่งต้องผ่านแบบว่ากีฬาปากัวพวกนี้แหละที่ต้องปีนป่ายแล้วก็ใช้เทคนิคต่างๆนะจ๊ะ อย่างด่านแรกนะครับก็ต้องใช้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือมุมมอง V นั่นแหละนะครับเพื่อเดินผ่านช่องเล็กตรงนี้ให้ได้นะ เดี๋ยวพอถึงตู้คอนเทนเนอร์ข้างหน้าก็สามารถกด spacebar เพื่อกระโดดขึ้นไปได้เลยปกตินะครับผม พอถึงตรงนี้เราก็ต้องใช้ความเร็วเพื่อกระโดดเข้าไปในซากรถเมล์เก่าๆคันนี้ให้ได้นะครับผม ทีนี้เราต้องขึ้นหลังคารถเมล์ให้ได้นะครับมันจะมีเหลี่ยมในการขึ้นนิดนึงพอตรงเหลี่ยมแล้วกด spacebar หนึ่งทีพอนะครับแท่งหินเหมือนกันแล้วก็เอาตัวไปชนแล้วกด spacebar นะครับ พอมาในส่วนของแผ่นไม้นะครับแล้วก็หัวตัวละครเราเนี่ยไปชนไม้นะครับแล้วเราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งหรือมุมมอง V เนี่ยเพื่อหมุนตัวละครเราให้ตรงกับด้านที่เราต้องการจะไปนะครับผม ต่อไปเนี่ยเราต้องขึ้นหลังคารถขายของคันนี้นะครับแล้วก็เดินไปเหลี่ยมๆตรงหลังคาตรงที่กันแดดนิดนึงแล้วก็กด spacebar ได้ปกติเลยครับ อ่าตรงนี้จะเป็นในส่วนของม้านั่งนะเราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วมองเท้าตัวเองนะแล้วก็กด W ทีเนี้ยในการหมุนทิศทางใช้เป็นเมาส์หมุนทิศทางเอานะครับผม พอข้างหน้าเนี่ยเราก็ใช้มุมมองบุคคลที่สามนะครับแล้วก็ Shift W กระโดดได้เลยครับผม เพื่อความชัวร์นะครับแท่งตรงนี้แนะนำให้ใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วถึงจะกระโดดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นไอ้รูเล็กๆของมันเนี่ยจะทำให้เราตกลงไปได้นะครับผมทางข้างหน้าตรงนี้เราต้องใช้ พื้นที่ในการวิ่งนิดนึงนะครับเพื่อกระโดดเข้าไปในซากรถเมล์เก่าๆเหมือนเดิมนะฮะแต่ตรงเนี้ยเราไม่ต้องกดกระโดดใดๆทั้งสิ้นแค่ Shift W ตรงไปนะครับให้มันลงมุมก็พอแค่นี้แล้วก็กดกระโดดขึ้นตรงนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้ในส่วนของม้านั่งนะครับม้านั่งตัวแรกเนี่ยเราสามารถเดินได้เลยแล้วเดี๋ยวมันจะปีนให้เองแต่ม้านั่งตัวที่สองเนี่ยเราต้องกดกระโดดด้วยหนึ่งทีนะครับ ในส่วนของรั้วเนี่ยเราใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วใช้เท้าเราเนี่ยสัมผัสกับบนรั้วให้ได้นะครับแล้วเดินไปให้สุดปลายรั้วเนาะแล้วค่อยใช้เมาส์ในการหมุนนะครับผม ต่อไปเนี่ยเดินไปให้สุดปลายรั้วเหมือนกันนะครับพอถึงปลายรั้วเนี่ยเรากด Shift W ได้เลยนะครับผม ตรงนี้นะครับเราจะต้องระวังรูระหว่างเหล็กของรถเมล์ให้เราเดินไปตรงกึ่งกลางเหล็กของรถเมล์นะครับแล้วใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่ง แล้วให้เราเดินข้ามผ่านรูตรงนี้ไปเลยมันจะไม่ตกห้ามหยุดนะครับพอถึงตรงยางเนี่ยให้เราใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งเหมือนเดิมแล้วก็ใช้เมาส์ในการหมุนทิศทางในการเดินนะครับ แต่พอสุดเกือบสุดปลายยางเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นมุมมองบุคคลที่สามแล้วชิป W กระโดดไปเลยนะครับ
ไปก่อนเลยค่ะ
อ่าโอเคครับ โอ้ย
ตรงนี้เราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งเพื่อกะระยะให้ดีนะครับ เพราะมันมีโอกาสตกได้ เราต้องใช้ปลายเท้าเนี่ยเกือบถึงแท่งกั้นนะครับผม พอถึงตรงเนี้ยให้เรากด space bar เฉยๆแล้วกด S กลับมาให้ทันนะครับผม ตรงนี้ไม่ต้องกด shift นะครับ กดแค่ W แล้ว space bar พอนะครับผม
พี่ครับ พี่ครับ นี่นี่พี่ขึ้นได้มั้งเนี่ยครับเนี่ย
ผมเหรอ ตรงนี้จะเริ่มยากแล้วนะครับผม เราจะเราจะไปจะต้องใช้มุมมอง V เนี่ยเพื่อให้ตัวละครเราหยุดนะครับ คือเราต้องปรับเป็นมุมมองที่ไกลที่สุดก่อน แล้ว W แล้วกดกระโดดไปแล้วกด V อีกทีหนึ่งครับผม มันจะทำให้ตัวละครเราหยุดนิ่งนะครับ ทำเหมือนกันอีกรอบหนึ่งครับ ตรงนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ Shift W H ในการกระโดดนะครับผม ต่อไปเนี่ยเป็นจุดปราบเซียนนะครับผมของใครหลายๆคนเลยแล้วก็ของผมด้วยนะฮะต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งนะครับ ในการเดินไปแล้วทีเนี้ยตรงเนี้ยต้องใช้ Shift W กระโดดแล้วใช้มุมมอง V ในการหยุดตัวละครเหมือนเดิมครับผม ตรงนี้นะครับแนะนำให้ใช้ Shift W กระโดดนะครับผม พอถึงตรงนี้ก็จะชิลหน่อยนะครับเพราะกด Space Bar อย่างเดียว ตรงนี้ก็แนะนำเป็น W Space Bar นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ยากของใครหลายๆคนนะครับให้เราใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งให้ใช้เท้าสัมผัสไปหรือว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับและจนถึงของมุมร้านนะครับให้เรามองที่หัวขอบมุมร้านนะครับแล้วให้ใช้เมาส์สะบัดซ้ายขวาแล้วกด space bar เดี๋ยวมันจะขึ้นให้ครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ใช้เมาส์สะบัดครับกด space bar เดี๋ยวมันจะขึ้นได้โอเคประมาณนี้ฮะ ตรงนี้นะแถวบ้านผมเรียกว่าจุดปราบเซียนนะครับผมให้เราตั้งหลักตั้งแต่สระบุรีนะครับผมแล้วเรากระโดดไปให้ถึงลพบุรีนะครับโดยการใช้ Shift W H นะครับผม มันจะขึ้นไปอยู่บนคอนเทนเนอร์ครับแต่ต้องระวังนะครับอย่าให้หัวกระแทกหนักกว่านี้เพราะถ้างั้นมีโอกาสตายได้ถ้าเลือดแค่สี่สิบนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีทางลัดนะฮะเดี๋ยวผมจะชี้เป้าให้ดูว่าทางลัดเนี่ยไปยังไงนะครับผม อันดับแรกเนี่ยเราต้องปรับมุมมองเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวลองสังเกตอยู่ที่เหล็กข้างหน้าที่ผมชี้นะครับ เราก็เตรียมตัวใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งแล้วใช้ Shift W ในการกระโดดนะครับผม ตรงนี้เราต้องใช้ W Space Bar ในการกระโดดห้าม Shift W กระโดดนะครับเพราะมีโอกาสที่จะกลิ้งตกลงไปได้นะครับผม ตรงเนี้ยเราต้องใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งในการหยุดตัวละครหรือทำให้ตัวละครนิ่งหลังจากที่กระโดดนะครับผม ทำเหมือนเดิมครับปรับเป็นมุมมองที่ไกลที่สุดแล้วพอกระโดดนะครับแล้วก็ใช้ตัว V หรือว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยในการหยุดตัวละครนะครับ บันไดด้านล่างเท้าเราเนี่ยก็คือทางปกติที่จริงๆเราควรจะมากันนะครับแต่เราดันลัดมาตรงตู้รถไฟก่อนแต่ตรงทางด้านล่างเนี่ยถ้าใครมานะครับต้องระวังด้วยมันมีเหลี่ยมเล็กๆสำหรับบันไดอ่ะถ้าเราเดินไปโดนนะครับเราจะแบบว่าตกลงไปตรงบันไดแล้วเราไม่สามารถขึ้นมาได้ครับเพราะมีไม้กั้นไว้อยู่ ตรงนี้ต้องระวังนะครับบางคนกด space bar ไม่ทันก็จะตรงไปด้านล่างนะครับนี่มีตัวอย่างให้ดู <laughs> อย่างนี้ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสำหรับข้อผิดพลาดนะครับรอผมพลาดเองครับอันนี้ ตอนนี้ก็ถึงทางเข้าของเกาะลอยฟ้าประเทศ Again City เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีเนี้ยกล่องจูนห้ารอเราอยู่บนเกาะลอยฟ้า แต่ก่อนอื่นอ่ะขอถ่ายรูปอวดไอ้พวกข้างล่างที่ยังมาไม่ถึงก่อนแป๊บนึงนะครับ โอเคฮะ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตไปเอากล่องจูนห้าก่อนนะครับผม ไว้เจอกันนะครับบราย
เชี่ยไอใบมันน้องกูห้าวมาจากไหนเดี๋ยวกูจะเก็บให้ดู